เธอคือดวงจันทร์เปล่งประกายเกินดารา เธอคือตะวันที่ขอบฟ้า จนในวันหนึ่งโชคชะตานำเธอมาเพื่อหนีภัย ภัยในดินแดนที่ยังคอยมาคุกคามภัยที่คอยตามคอยมุ่งร้าย เธอเพียงลำพังและต้องการจะมีใครคอยคุ้มครอง นี่คือหน้าที่ของฉัน หน้าที่ที่ฉันนั้นเต็มใจ ทำเพื่อเธอ โดยชีวิตของฉันจะปกป้องเธอตลอดไป และด้วยความรักของฉัน รักที่ฉันมีให้เธอเต็มหัวใจ จะไม่ยอมให้ใคร มาทำอันตรายเธอได้เลย การเวลาได้นำพาเราสองคน จมในวังวนที่วุ่นวาย มีคืนและวันช่วยผูกพันให้ดวงใจเรารักกัน เธอจะเป็นใครและจะมาจากที่ใด แต่เธอคือดวงใจสำหรับฉัน ยามเธอมีภัยและเมื่อใดเธอต้องการคนคุ้มครอง นี่คือหน้าที่ของฉัน หน้าที่ที่ฉันนั้นเต็มใจ ทำเพื่อเธอ โดยชีวิตของฉันจะปกป้องเธอตลอดไป แต่ด้วยความรักของฉัน รักที่ฉันมีให้เธอเต็มหัวใจ จะไม่ยอมให้ใคร มาทำอันตรายเธอได้เลย นี่คือหน้าที่ของฉัน หน้าที่ที่ฉันนั้นเต็มใจ ทำเพื่อเธอ โดยชีวิตของฉัน จะปกป้องเธอตลอดไป และด้วยความรักของฉัน รักที่ฉันมีให้เธอเต็มหัวใจ จะไม่ยอมให้ใคร มาทำอันตรายเธอได้เลย เพราะฉันนั้นรักเธอ
ฉันควรจะปลอบเจ้าว่าอย่าเครียดให้มากนัก แต่ฉันรู้สึกว่าดีขึ้นนะ เพราะอย่างน้อยก็มีเจ้าคนหนึ่งละ ที่มันสบายใจเหมือนกับฉัน ตอนนี้ฉันน่ะสับสนไปหมด ถ้าเผื่อเจ้าตามหาลูกสาวฉันไม่พบนะ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
พระองค์หมายถึง การกู้บัลลังก์พะยะค่ะ
ฉันหมายถึงการสร้างความถูกต้องกลับมาสู่แผ่นดิน ซิคลินกำลังรอฉัน รอให้ฉันต่อสู้ ถ้าหากว่าฉันทำอย่างนั้น ไอ้พวกนั้นมันก็ต้องทำอันตรายลูกสาวฉันแน่ ตั้งแต่เขาเป็นเด็ก ฉันไม่เคยมีเวลาให้เขา เมื่อแม่เขาตายไป ฉันควรจะเป็นทั้งพ่อ และเป็นทั้งแม่เขา แต่ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นอีก ฉันมัวแต่ห่วงแต่เรื่องธุระของฉัน คิดถึงแต่ ที่จะปรับปรุงประเทศของฉัน ฉันคิดถึงแต่ประชาชนของฉัน แล้วคราวนี้ฉันต้องมาเสียลูกสาวฉันเพื่อแผ่นดินนี้อีกเลย มันมากเกินไปสำหรับฉัน ความจริงฉันก็ไม่รู้ว่าจะมาเล่าให้เจ้าฟังทำไม แต่ฉันมีความรู้สึกว่า เจ้าก็มีความรู้สึกเหมือนฉัน รู้สึกว่าเจ้าห่วงลูกสาวฉันเหมือนกัน ฉันคงพูดถูก ไม่อย่างนั้นเจ้าคงไม่ดั้นด้นมาช่วยฉัน
หม่อมฉันเป็นห่วงองค์หญิง แต่คงไม่เท่าความห่วงใยของพระองค์ ในฐานะพ่อ พระองค์อย่าเพิ่งวิตกไปเลยพะยะค่ะ หม่อมฉันจะตามองค์หญิงให้พบ และทำทุกอย่าง เพื่อให้องค์หญิงกลับมาอยู่กับพระองค์ แม้ว่าจะสูญเสียอะไรก็ตาม
จริงอย่างที่เดิมเกิมพูด การค้นหาตอนกลางวันง่ายกว่ามาก ผู้คนบางตาไปเยอะ แล้วก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคนอีก เราตระเวนไปเรื่อยๆผ่านถนนทุกสายอย่างช้าๆพร้อมกับความหวังว่าอีกไม่นานเราจะต้องพบองค์หญิง แต่เวลาช่างผ่านไปเร็วซะจริงๆ จากเช้าจนถึงเที่ยง ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม เราพยายามเดินตามตรอกซอยต่างๆให้มากที่สุด กระทั่งท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ใกล้จะค่ำแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววขององค์หญิงเลย
จอดตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเดินไปเอง
ถ้าพวกมันพาองค์หญิงมาอยู่ที่เนี่ย ก็คงจะทุเรศมากเลยนะครับ เพราะว่าตึกแถวเนี่ย เป็นที่อยู่ของผู้หญิงทำงานกลางคืนทั้งนั้น
มันก็ไม่แน่นะ
ตึกนี้แหละ